สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD SEALION หก
สามห้าสอง ผู้รักษาประตูเป็นอภิรักษ์วรวงศ์เหมือนเดิมนะครับ กองหลังมีเฮริโอมา กองหลังจากทางซ้ายครับพิรพัฒน์โนชัยยาเดโกบาดันกาเมดิตารัตและ
ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
สิงห์เชียงรายครับเจ้าถิ่นจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนี่ครับสันติภาพให้ซ้ายซัดตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
บอลย้อนมา มนตรีให้ ได้เปิดตรงนี้แล้ววิ่งมาโขก หนึ่งศูนย์
โอ้โห
เลยครับโอ้โห แม่และฮาสจวตพลาดครับเอโนโมโตะว่าโอ้โหฤดูกาลนี้แกขยันขนาดไหนแกวิ่งทุกลูกแกเข้าทุกจุดนะครับ
ใช่
แล้วก็ผู้ตัดสินครับโอ้โหมัวแต่เคาะไปเคาะมาไม่เปิดสักทีครับแทนธนาสิทธิ์ส่วนเกอร์ซันก็สูน่าครับแทนตำแหน่ง
เหม่อหรือว่าแพ้ก็ตาม
เอาครับซ้ายของเฮลิโอซัดลูกนี้บอลตรงโอ้ย
โอ้โห
สองศูนย์ครับตรงกรอบด้วยครับ โอ้บทจะเข้านี่เข้าง่ายเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
ทางแบบเยอะเลยจากเสาแรกไปเสาไกลนั่นก็เลยทำให้กิติพงศ์กลับมาไม่ทันแล้วครับ แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงนำคู่แข่งสิบสามเกมเนี่ยชนะถึงสิบนัดเสมอสองแพ้แค่นัดเดียวนะครับ
อ้าวจังหวะนี้ได้หลุดโอ้ยตัวสุดท้ายครับ ยังไงครับผู้ตัดสินใบแดงครับ
โอ้โห
เดียโกบาดันก้าครับมันเป็นจังหวะตัวสุดท้ายพอดีเลยครับจังหวะ
ที่จิ้มบอลได้ก่อนแล้วกลายมาโอ้โหตรงนี้ไม่ต้องเถียงเลยครับ
จบ
ไม่โดนบอลเลย
สินคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ
เข้าประตูครับนาทีที่หกสิบสอง